พอดีแอมประสบอุบัติเหตุค่ะ มีรถตัดหน้าค่ะ เขาเลี้ยวออกมาจากซอยไหนคะ
มันจะมีทางออกจากวัดโพลอยตรงประตูตรง
วัดอะไรนะ
วัดโพลอย
วัดโพลอยพี่
วัดโพลอย อ๋อ แต่ไม่อยากให้เขาหนีอ่ะ อยากให้เขามาคุยกันอ่ะ
เดี๋ยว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 โทรหาเขาก่อน
เพราะว่าอันนี้คือซุ้มวัดโพลอยใช่ปะ
ใช่
พอดีแอมประสบอุบัติเหตุค่ะ
ไป
มีรถตัดหน้าค่ะ แอมชนกับ
เมียเขาอยู่อะให้เมีย
หลัก ทางอะค่ะ ตรงวัดโพลอย
โอ้ยิงไป
ตอนนี้ก็เพนกวินหัวกระแทกค่ะ แต่แอมไม่เป็นอะไร แอมคาดเข็มขัด รถแอมน่าจะมีแค่นี้ค่ะ ที่เสียหาย แต่ว่าคู่กรณีก็ยังไม่หนีนะ เขาก็จอดอยู่
แล้วเขาก็ไม่ยืนมาคุย
เดินลงมากัน
เขาออกมาจากวัดโพลอยค่ะ แล้วเขาก็ตัดหน้า ตอนนี้แอมจอดรถอยู่ค่ะ เพนกวินหัวกระแทกค่ะ คือแบบว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมากนะ แอมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนะ คอเคล็ด วันนี้ก็จะแบบว่า
อุบัติเหตุอีก
ใช่อุบัติเหตุอีกค่ะ คือดีแอมไม่ลงข้างทางไปอะค่ะ ตอนนี้แอมชนแค่หลักกิโลล้มเนี่ยค่ะ
กันอยู่ตรงตรงวัดโพลอย
อุบัติเหตุ
รถตัดหน้าค่ะ
รถตัดหน้ากัน
ใช่
รถเก๋งกับรถกระบะ
กระบะ
คือแอมมาทาง
ไม่มีพี่แต่ว่ารถเสียหาย
เดี๋ยวไอ้มอไซค์เดี๋ยวทางนั้นเดี๋ยวรถพ่วงไปแดก
มีใครเลย ไอ้มอไซค์
เขาไม่ได้ชนแอมค่ะ แต่ว่าเขาตัดหน้า และแอมก็หักหลบค่ะ
ศูนย์หก
แล้วก็ชน
ศูนย์หก เจ็ดเจ็ดหก
เนี่ยค่ะ ชนหลักกิโล แอมหักเข้าทางซ้ายค่ะ ไม่งั้นแอมตกคลองไปละ
พี่มาจากทางนู้นใช่ไหม
ทะเบียนรถคู่กรณีเขาถอยไปแล้วอ่ะ ไม่เห็นทะเบียนเลยอ่ะ
อ้าว
ทำไงดีอ่ะ
แทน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 ก็
แฟนขับตามไปดูดิ
ทำไงดีอ่ะ
แทนแทนขับ
หนีแล้ว
เนี่ยเขาหนีแล้วอ่ะ
ฮัลโหลจ้า
เขาหนีไปแล้วค่ะ
แทนไปเร็วตามมา
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะที่โทรมาแจ้งเหตุเมื่อกี้นี้จ้ะ
พอดีมีกระบะขับหนีไปแล้ว
คู่กรณีเหมือนจะหนีด้วยค่ะคุณตำรวจ จ้ายังไงช่วยมาดูที่เกิดเหตุหน่อยค่ะอยู่ตรงซุ้มประตูวัดพลอยเลยจ้ะ
วัดโพลอย อยุธยาใช่ไหมคะ
เขตลพบุรีจ้ะ
เขตลพบุรีแล้ว
ใช่
ยังเขตลพบุรี
เนี่ยวัดโพลอยเนี่ย เขาหนีไปละ
มันหนีอ่ะ
ใช่เขาหนีเข้าวัดไปละ
แสดงว่าไอ้มอไซค์เมื่อกี้มันต้องญาติกันแน่เลย
ญาติกันแล้วบอกให้หนี แอมจะทำยังไงดีละทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เรา
คือแอมไม่กล้าเข้าไปใกล้เขาไงมันมืดด้วย
ใช่แล้วเราเป็นผู้หญิงด้วย
เราก็ลืมเลยเพราะว่าเราก็มัวแต่ดูตรงนี้เราก็ไม่ได้ไปหาเขาเลยเราก็ลืม
เออ
นี่หลักกิโลล้มไปเลยค่ะเพนกวินหัวแตกเจ็บปะ
ใช่ใครเมื่อกี้วะ ใช่ไหมใช่คนเมื่อกี้ที่เลี้ยวเข้ามาหาไหม
ไม่แตกใช่ไหมหัวโนไหม โนปะ
ไม่หนูแต่เจ็บ
ไม่โนใช่ไหมเพื่อนไม่รู้ว่ารถแอมจะไปต่อได้ไหมเนี่ย คือแบบว่าปัดแรงมากอะหญ้าเต็มล้อเลยเห็นไหม
เป็นอะไรมากไหมครับ
คือ รถ ต้องดูว่าขับต่อได้หรือเปล่า เพราะว่าดีแอมไม่ลงฝั่งนู้นอะ มาลงฝั่งนี้ถ้าฝั่งนู้นนี่ก็คือลงคลอง
อืม
คลองใช่คลอง
ไปเลย ใช่ก็คือแอมตั้งใจหักเข้าฝั่งนี้ไงเลยชนหลักกิโลอะค่ะ คือจริงๆไม่ได้ขับเร็วนะแต่เขาออกพุ่งมาเลย แล้วมันเป็นถนนสองเลนนะคะ แอมรอดตายค่ะแต่รถน่ะ ตอนนี้คือ เดี๋ยวลองสตาร์ทก่อน
ไปถ่าย
เขาขับหนีค่ะ ก็แย่อยู่นะแบบมาเจอแบบเนี้ยความประมาทของคนออกจากซอยอะค่ะ เขาก็ต้องดูบ้างนะทุกคน แอมเซ็งมากเลยรถแอมแบบว่าชนหลักกิโลแรงมากเลยนะหลักกิโลอันข้างหน้าคว่ำเลยนะนี่แอมนึกว่าแอมจะชนเสาไฟฟ้าตุยแล้วนี่ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย นี่คือเสาไฟฟ้านะแต่คือ skill การเบรกมันก็แทบจะใช้ไม่ได้เพราะว่า มัน หนูเจ็บใช่ไหมหนูร้องไห้ <laughs> เป็นกลิ้นช็อก ใช่
ตัวเองอย่าเพิ่งขยับรถเดี๋ยวให้ตำรวจมาดู
อ๋ออย่าเพิ่งขยับรถให้ตำรวจมาดูก่อนโอเคค่ะแต่รถอะสตาร์ทได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟพาหมากไว้ก่อนติดเครื่องไว้นะติดเครื่องไว้นะ
ขยับรถเดี๋ยวรอตำรวจ
โอเคติดเครื่องไว้ มีพลเมืองดีมาช่วยค่ะแล้วก็แจ้งความให้แล้ว คือตอนนี้ดินเต็มเลยค่ะ เพราะว่าแอมถากมาเองค่ะ
ก็กลับบ้านแล้ว
แอมครบสามสิบสองค่ะสติสัมปชัญญะก็ครบค่ะแต่เขาออกจาก ออกจากวัดมาไวไป เนี่ยค่ะซุ้มวัด มีใครเห็นไหมอ่ะ เนี่ยซุ้มวัด แล้วเขาออกมาตัดหน้าแล้วเขาก็จอดอยู่ตรงนี้
ไม่รู้
และแอมก็คือแบบหักหนีไม่ชนเขาไง แต่แอมอะไม่ลงข้างทางนะมีคนเคยลงใช่ปะ
ใช่
มีคนเคยลงบ่อยเพราะว่าถ้า
แถวนี้แถวนี้มันมีอุบัติเหตุบ่อย
อ่าใช
จะมีโค้ง่นี้แล้วก็โค้งนู้นที่อุบัติเหตุบ่อย
ถ้าเกิดว่าคนที่ออกมาจากวัดอะออกมาไม่ดูอะเนี่ยแหละเขาก็ลงทางนี้กันบ่อยใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วบังเอิญแอมไม่ชนเขานะแอมอ้อมรถกระบะมาได้อะ
ไอ้แทนไม่ทันแน่เลย
แรมก็ แรมก็มาเกือบชนเสาไฟฟ้าตรงนี้แทน
เดี๋ยวว่า
อยู่ตรงบ้านแล้วไก่บ้านตะจักรอ่ะบ้านเดียวรักอะ
อ๋อถ้างั้นก็รู้แล้วบ้านที่รักนั่นแหละ
เออ
แล้วเรารู้ทะเบียนไหมคะ
มองไม่เห็น เขาเลี้ยวเข้าไปก่อน
มองไม่เห็น เขาเลี้ยวเข้าไปก่อน
เลี้ยวเข้าไปในบ้านเลยใช่ไหม
อืมรถกระบะสีอะไรคะ
บ้านที่รัก น่าจะเป็นสี
สีบอลเงิน
บอลเทาบอลเงินหรือบอลเทาเนี่ย
บอล บอลออกสีน้ำเงินอ่ะออกฟ้าๆหน่อย
เออสีออกฟ้าฟ้า
บอลเงิน หรือบอลเทาแต่ว่ารู้ว่าอยู่บ้านตาศักดิ์เข้าไปทางซอยนั้นใช่ไหม
บ้านไอ้นี่บ้านยายรัก
ใช่ใช่
โหยนี่ก็ไม่ค่อยอยากจะมีปัญหากับใครเลยนะทุกคน
แล้วทำไมเขา หนีไม่ลงมาถึง
แอมไม่มีกล้องหน้ารถค่ะ
ตำรวจมา
ยัง
ยัง
ยังแต่งองค์อยู่เลยมั้ง
เห็นไหมเห็น
ทางนี้เป็นทางที่แอมกลับบ้านประจำแอมอยู่ลพบุรีนั่นแหละในเมือง
อ๋อ อ๋อพี่อยู่ในเมือง
ใช่แล้วพอดีช่วงนี้ต้องขับไปกลับกรุงเทพบ่อยๆแต่ว่าวันนี้ไปอยุธยาค่ะไม่ได้ไปกรุงเทพ
ถ้าบ้าน ถ้าบ้านที่รักเขาไม่มีผู้ชาย
หลานหรือว่ามันเลี้ยวเข้าไปใน
เลี้ยวไปแอบเฉยๆหรือเปล่า
แต่เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันแอบเข้าไป
แล้ว เออแล้วก็ลงจากรถ
ผู้หญิงผู้ชาย
เอาลงจากรถด้วย
ผู้ชาย
ผู้ชายแล้วก็มีหลานเขาไอ้ต๊อบ
ใช่ไหม
รถแอมไม่ปกติค่ะนี่หลักกิโลแอมชนแหลกเลยค่ะ
ไม่มันเห็นเลยแล้วแล้วเดี๋ยวเธอก็บอกตำรวจว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหน
รถแอม รถแอมยับเลยค่ะ
อืม
แล้วก็แอมเบรกก่อนถึงเสาไฟฟ้านิดเดียวเองค่ะ
ให้เขาตามมา ตรงนี้มันต้องมีกล้อง
ดีนะไม่ฟาดเสาไฟใหญ่
คือแอมยังคิดอยู่เลยว่าแอมจะตายทางไหนคือแบบยังคิดอยู่เลยว่าแอมจะลงคลองดีหรือจะฟาดเสาไฟฟ้าดี
เอาไล่ครับ
อืม
แต่ตำรวจอ่ะ
อือฮึตำรวจบ้านกู
โอ้โหตาชมมึงช่วยด่าตาชมหน่อยดีว่าเมื่อไหร่จะมา
ทุกคนแอมไม่รู้ว่าจะไปตามคู่กรณียังไงอะรถแอมเสียหายอะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตำรวจเขาไปถ้ารู้บ้านแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปตาม เพราะว่าถ้าจะให้ผมพาไปเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ไม่ได้
แอมไม่เจ็บแต่เพนกวินเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติด
อืม
เพนกวินหัวโขกตกใจด้วย ตกใจมากนมหกเต็มรถเลยใช่ไหม
อืม
นมหกเต็มตัวเลย
เหม็นอีก
เหม็นรถอะสิ
เอาตำรวจ
ใช่ค่ะมืดมาก แอมก็เลยสตาร์ทรถเอาไว้ค่ะ แอมไม่มีกล้องหน้ารถค่ะ
ระวังมันก็ปิดไป
นิสสันเซฟิโลสีทองค่ะ
น่าจะ
กลับบ้านตะไคร้
แอมขับรถชน หลักกิโลค่ะเกือบตุยเกือบลงคลองไปเลยตอนนี้ก็ยังถือว่าโชคดีค่ะพอดีมีคนตัดหน้าค่ะเขาออกจากวัดมาค่ะ รถกระบะตัดหน้าแบบเร็วและแรงด้วยนะและแอมก็ไม่ชน
ไม่รีบไป
ถ้าแอมขับเร็วนี่ก็คือชนไปแล้ว
จ้าที่โทรมาแจ้งอุบัติเหตุตรงซุ้มประตูวัดอะค่ะ จ้า
ดูสิเนี่ยขวัญเอ้ยขวัญมานี่คนนี้นี่เจ็บสุดหัวโขก
คนหลับอยู่ใครจะไปตั้งตัวทัน
อ๋อโอเคค่ะเพราะว่าคู่กรณี
อืมแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจแม่ขอโทษ
จ้าจ้า
ไหนโดนตรงไหนไหนชี้สิ โนไหม
อย่างรัดเข็มขัด
ไม่โน
ไม่รู้
ขวัญเอ้ยขวัญมา
มันก็อยู่ท่าหินเลยเนาะ
อืม
แอมไม่
ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย
คือ
อันนี้อยู่ตตำบลงิ้วลาย
ตอนนี้อยู่งิ้วลายค่ะเข้าลพบุรีรถประสบอุบัติเหตุค่ะมีกระบะตัดหน้าจากวัดโพลอยค่ะตอนนี้หลบหนีไปค่ะแอมก็เกือบลงคลองนี่เลยค่ะแต่ว่าแอมหักมาเลือกที่จะ
ไหนเนี่ย
ให้เสาไฟฟ้าช่วยแต่ว่าแอมเบรกทันนะคะรถก็ตีลังกาแล้วก็ชนหลักกิโลแทน
ใช่แล้วรถมันนี่รถมันทิ้งโค้งกันมาไว
หน้าก็ยับอยู่ค่ะ ใช่มันโค้งเนาะ มันโค้งเลย เพนกวินกรี๊ดแตกเลยแม่ก็แบบว่ารักษาชีวิตที่สุดแต่ก็ดีนะมีไอ้นี่
ดีนะพี่ไม่ชนไอ้เนี่ย
ถ้าฟาดเข้าเสาใหญ่
ใช่ถ้าเกิดไม่มีไอ้นี่แอมก็เสาใหญ่นี่เลยค่ะ
เรื่องใหญ่เลยนะพี่
ใช่ค่ะ
ตรงนี้พี่ต้องดูให้ดีเลยเวลามาเนี่ยต้องคอยระวังเลยเนี่ย
ค่ะ กระบะหนีไปแล้วค่ะ แต่ว่ามีพี่พลเมืองดีเขาช่วยขับตามไปรู้ว่าอยู่บ้านตาศัก
ผมว่าอยู่บ้านแถวนี้แหละอยู่ข้างในซอยนี้แหละ
อยู่ในซอยนี้ค่ะ แอมแอมเห็นแล้วเพราะว่าแอมก็ตั้งสติอยู่ว่าแอมอยู่ข้างคลองเจอ้อแอมก็จะพยายามไม่ให้ตัวเองลงคลองไง แอมก็หักเข้าข้างซ้ายไว้ อ๋อแอมก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานค่ะทุกคน
ตำรวจมาแล้ว
คอเคส คุณตำรวจมาแล้ว
ตำรวจตำรวจร่วมตำรวจมา
ตำรวจ มูลที่ไม่มา
ซอยบ้านเลสักเหรอ
บ้านเยรัต
เออ
เด็กชาวบ้านก็บ้านเรา
เออ
มันเห็นไหมว่ามันขับตามไป
คือจริงๆแอมมีสตินะทุกคนเห็นโค้งนี่ไหม แอมมาแบบมีสติมากเลยนะมาแบบว่าไม่ได้แรงนะ แต่ว่ารถอ่ะออกมาจากซุ้มวัดอ่ะทุกคนเข้าใจปะ เนี่ยคือซุ้มวัด เนี่ยคือซุ้มวัดเห็นวัดไหมเห็นซุ้มไหมเนี่ยรถกระบะออกมาอ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่ รถกระบะออกมาตัดหน้าแอมเนี่ยแอมมาจากโค้งนี้เลยออกมาจากโค้งนี้เลย แล้วเขาก็ตัดหน้าแล้วเขาก็มาจอดอยู่ตรงนี้นี่เขามาจอดอยู่ตรงนี้ที่มอเตอร์ไซค์จะผ่าน และแอมก็หักหลบเขาไม่ชนกระบะแม้แต่นิดเดียวนะหักหลบเขาแล้วแอมก็รถหมุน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 นะคะ และแอมก็มาฟาดกับหลักกิโล ตรงนี้ นี่คุณตำรวจมาแล้วเพนกวินแม่ฝากหน่อยแม่ขอคุยกับคุณตำรวจก่อนอุ้ยตกหลุม
มีบาดเจ็บไหม ไม่ไม่มีแต่ว่ารถเขาเสีย
พอดีลูกสาวหัวกระแทกค่ะ
แต่ว่าคนตัดหน้าเขาว่ามีเขา คุณ คุณต่อลาย
นี่ค่ะ ก็คือเราเข้าโค้งมาเราเขามาตัดหน้า
พอรู้ไหมครับว่ารถรุ่นอะไร
รถกระบะค่ะ
ดีแม็ก
เป็นดีแม็กพี่
ดี
บ้านอยู่ในซอยนี้พี่
สีเห็นสีไหมครับ
อยู่แถวบ้านผมเนี่ย
บอลเงิน บอลเงิน
ไม่มีใครบาดเจ็บใช่ไหม
ไม่มีเล็กน้อยค่ะแค่หัว
ไม่มี
เล็กน้อย
กระแทกลูกสาวหลับ
หัวแทก ไม่ไม่มีบาดแผลเลยนะ
ไม่ค่ะ
มีต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลหรือเปล่าต้องจะมาคอ
ไม่มี
เป็นเป็นแคปหรือสี่ประตู
หรืออะไรอย่างนี้เปล่า
เออน่าจะเป็นแคปค่ะเป็นแคปเมื่อกี้คือเขาก็จอดอยู่พักใหญ่ค่ะแต่เราผู้หญิงไงเราไม่กล้าเดินไปหาเขาอ่ะมันมี
น่าจะแคปนะ ของบ้านเนี้ยแคป แคปแคปของบ้านเนี้ยแคป
แล้วเขาก็ขี่ไปใช่ไหมครับ
พลเมืองดีมาใช่แล้วเขาก็ไป
ใช่เขาถอยหลังแล้วเข้าไปในซอย
เดี๋ยวผมขอให้ใบขับขี่
ผมรู้บ้านอยู่พี่
ได้ค่ะ
ไม่ไม่ไปหาหมออะไรเนาะเราเราต้องหาหมอไหม
ไม่รู้สึกเจ็บอะไรนะคะก็
ไปหาหมอไหม
เออไม่ไปตรวจก่อนเหรอเผื่อเดี๋ยวตอนเช้ามาเดี๋ยวคอ
ได้
เคล็ดนะ
เออ
กระแทกแรงไหม
ก็เหวี่ยงประมาณสองสามรอบได้มั้งค่ะแล้วก็ตกนู่นเลยหนู
เหมือนหมุนนะ
เราเรามาจากทางนี้ยังไง
หลับอยู่หนูตื่นมาก็
มาจากนี่
มาทาง
มาฝั่งนี้
ตกใจ
นี้หมุน
ไง
มาจากนี่แล้วรถออกจากซุ้มวัดตัด
เหวี่ยงแล้วบิดนี้โอ้โห
รถเขาออกจากตรงวัดแล้วเขาตัดหา
เออจะไปหาหมอไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
เจ็บนิดหน่อย เดี๋ยวจะทำไมติดแล้วก็พูด เผื่อ ได้ครับ พี่ตามมาอยู่ ได้ได้เลย
ก็คือโชคดีที่เป็นหลักกิโล
โดนหลักกิโลเองเลย
เดี๋ยวผมส่งในไลน์พี่ก็ได้
ใช่ไม่งั้นก็โดนเสาไฟ
มีมีเลย
ก็ก็นี่ก็หักไม่ชนเขาอะค่ะเขามาตัดหน้า
ครับ
อืมแจ้งศูนย์
เราจะบอกพี่บอกข้อมูลคู่กรณี
เออ บอก
อ
เขาผมไปก่อนืแล้วจะ
ม
งั้น
กลับมา
คุณตำรวจเดี๋ยวบอกข้อมูลคู่กรณีให้เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อน
โอ้เดี๋ยวต้องต้อง
อ๋อ
ตามต้องแจ้งตามสูตรมาเอง
อะไรนะพี่
ต้องให้ตามสูตรไหม
เออพี่ขับตามตัวผมไปก็ได้แล้วเดี๋ยวผม
ก็เดี๋ยวไปร้อง
ให้เขาไปแจ้งนู่น
บอกมัน
รู้บ้านเหรอพี่
หนูเมื่อกี้ให้หลานขับตามเลย
รู้เนี่ย หลานขับไปดูเขาเลี้ยวเขากลับบ้าน
อืม
พี่วิทย์เอาขนม
เดี๋ยว
พี่ขับ
ขนม
เข้าบ้านใช่ไหม
ตามไปได้ไหมล่ะผมเรียกกลับบ้านได้ผมไม่บอกเดี๋ยวมันจะมองหน้ากันยาก
ขนม
รู้จักกันด้วยไง
เขารู้จักกัน แต่ว่าผมเห็นใจพี่เขาเพราะเขาหนีอ่ะถ้าเกิดเขาจอดลงมาคุยผมไม่นั่นหรอก
เดี๋ยวกันนะ
นี่เขาหนีไงแล้วนี่พี่เขาเป็นผู้หญิงทั้งคู่ด้วย
จะโทรถามสามศูนย์ก่อนไหมล่ะพี่
ฮะ
เดี๋ยวผมขอ
โคตรจะเซ็งเลย
ขอเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์หกสามค่ะ
เบอร์ ศูนย์หกสาม
เก้าหกสี่ค่ะ
เก้าหกสี่
สองห้าห้าห้าค่ะ
สองสองห้า
อันนี้ขนมที่ร้าน
อุ้ย
พอดีบ้านหนูทำขนมค่ะแล้วหนูเอาติดมา
อ๋อขอบคุณค่ะค่ะ
ฝากด้วยนะไม่รู้เคยกินหรือเปล่า
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้น้องเขาไปหาหมอก่อนนะ เขาต้องไปตรวจตรงไหนที่มันเคืองหรือมันเจ็บตรงไหนที่ต้องไปตรวจก่อน
หกหกหกเก้า
ได้ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้
หนึ่งสอง
กลับฝั่งนู้นได้
จะได้คุยกับเขา
ถ้าไม่มีคู่กรณีถ้าไม่มีคู่กรณี
ใช่ อ๋อ
ใช่ด้วย
เราต้องรับผิดชอบนะเนี่ย
ใช่
หนูต้องมีสิคะเพราะว่า
ค่อย
เพราะว่าเขาทำจริงๆ
ถ้าเกิดเราตามเขาไม่ได้
ใช่
อ่ะ
ต้องให้น้องไปตรวจก่อนนั่นนั่นเดี๋ยวตอนเช้ามามันหันไม่ได้วิ่งเลย
ครับส่งคืนบางสี
ขอบคุณค่ะ
ต้องไปตรวจก่อน
นี่น้องจะไปหาหมอไหมให้เรียกกู้ภัยไหม
ตอนนี้เอ็มยังอยู่เฉยๆไปก็ได้จะได้มีคู่กรณี
ไปไหม เออไปก็ได้
อือฮึ
ดีกว่าเพราะเรา
ไปตรวจดีกว่า
เออไปตรวจดีกว่า
ไปตรวจดีกว่า
ที่จะให้ผู้เสียหายเข้าไปร้องทุกข์
กระแทกตรงนี้เหรอ
ตรง
บ้านอยู่ในซอย
สงสารจังเลยอ่ะ
อยู่ข้างบ้านตาถักเลี้ยงไก่
อยู่ข้างบ้านตาศักดิ์เหรอครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ติดกันเลยอ่ะ
ติดกัน
อยู่ติดกับบ้านตาศักดิ์
บ้านตาศักดิ์เล้าไก่อ่ะวัดพลอย
เล้าไก่
เพราะบ้านอยู่ร้านฝั่งนี้ครับ
ใช่ใช่
ยังไม่ได้เข้าเลยผมอยู่ที่เกิดเหตุเลย
น่า
แอ
ใช่
จะเป็นไอ้ท็อปแหละผู้ชายที่นั่นมีไอ้ท็อปกับลูกที
มเห็นมีรอยแบบอุบัติเหตุเยอะมากเลยอ่ะจุดที่แอมยืนอยู่ตรงเนี้ย
่
ไอ้
ชายสองคนผู้ชาย
โอ้โหหนูยังแบบไม่ถึงยี่สิบนาที
เออมันไม่ค่อยดี
ใช่
อืม
ตรงนั้นก็มีคนเพิ่งลงไปนะ
ใช่เหรอ
ไอ้กระบะ
ใช่สิใครเขาจะทำถนนให้คนลงอย่างนั้นล่ะ
รถเก๋งทางสวนเสียหายเป็นเสาเสาหนึ่ง
อืม ใช่มันต้องมีคู่กรณีไม่งั้นเดี๋ยวพี่ต้องมาจ่าย
ใช่ถ้าตามเขาไม่ได้ขึ้นมา
ใช่
อืมใช่
แล้วอย่างเรามันไม่มี
ปูน
ไอ้ตอนนี้รถเก๋ง
กล้องด้วย
ทำไม
จอดอยู่ครับแต่ว่าคู่กรณี
อ้าว
อะไร
มีเข้ามาด้วย
ใช่ไม่ไม่มีกล้อง
เอาแถวนี้ไม่มีเหรอ
อ๋อไอ้ ตอนชนเขา
แต่ว่าแม่ไลฟ์สดเห็นรถเขานะ
ตอนชนเขาขี่มาแล้วเหมือนไอ้
แม่อะไรเหรอ
นี่ก็เชื่อมันอีก
เนี่ยแม่ไลฟ์สด
อ๋อ
เราเขาก็หนีไปอ่ะ
มาจาก
หรือแม่ไลฟ์ก่อนหนีหรือเขาหนีไปก่อนก็ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ ไปก่อน
ไลฟ์ก่อนหนีใช่ไหม
ไม่ใช่จากนอกยางพารา
อืม
เออ
ได้ชนกับรถกระบะไหมครับ
วิ่งมา
ไม่ชนเลยค่ะเราหลบเขาแบบหลบให้เขาเลยไม่ชนเลย
ชนครับ หลบเขาแล้วมาชนไอ้นี่
คือเราก็ไม่อยากชนอะไรเลยด้วย
ใช่
เดี๋ยวเราพี่พี่มีกล้องยัง
ใช่ค่ะ
ถ่ายทรงกลุ่ม
ตามนะครับ แล้วให้ให้คู่กรณีไปที่โรงพักไหมพี่
เนี่ยเห็นไหม นิดเดียวเห็นไหมพอ
อุ้ยตาหนู
น่ะ
ออก
ดำเหรอ
พี่กินดูสิ
รถมา
ใช่ออกปุ๊บรถมา
ตรงเนี้ยมันอันตราย
จริง
มีเสา
แถวนี้จะมี
อุ้ยตาหนูดำเพิ่งเห็น
แถวเนี้ยจะมีโค้งนี้กับโค้งวัดมันดาบที่แบบน่ากลัว
เขาขาวดำเขาขาวดำดำมันหลับเขา
ๆเนี่ยทุกคน
ต้นเดียวพี่ ได้พี่แล้วก็มีรถเก๋งว่าเป็นร้อยบุคคลก็ ได้ได้ครับ ครับครับ เดี๋ยวพี่เข้า พี่เป็นคนที่นี่ไหมเอ่ย
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีรู้จักสภบ้านกลุ่มไหมครับ
สภ.บ้านกลุ่มไม่รู้อะค่ะ ปักหมุดไปได้
อืม พี่เลี้ยว
ครับ ไปมีไกล ง่ายวะ
ถ้าเข้านี่มันก็ จะงงไหมพี่ แต่เข้าถ้าเข้านี่ตรงยาวพอถึงถนนก็ปักก็ได้พี่ปักหมุดไปก็ได้
ปักหมุดโอเคทุกคนเดี๋ยวต้องไปสถานี
สภบ้านกลุ่มเดี๋ยวผมดูก่อนเพื่อ
ตำรวจกันนะ
เนี่ยตัวเองก็แค่ไป
กลัวกลัวมันจะไปปัก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ